สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า เช้านี้ที่บ้านนาฮีนะครับ เฮาก็ออกมากนมันคือเก่าหั่นล่ะ สวัสดีครับน้องผาง มากนมัน ไอ้โจไอ้จี้ก็มากนนะครับ มื้อนี้น่าสิเป็นการคนมันนี่พี่น้อง ซอยอ้าย ไอ้โจเพิ่นอยากได้เกิบดุมว่าซั่น คนจั่งซี้ล่ะครับ มันจะความ อายุ 8-9 ปีหนึ่ง 9 ปีนี่ล่ะไอ้โจ เด็กน้อยบ้านเฮายังให้พ่อแม่ป้อนข้าวอยู่นะครับ รู้จักครอบครัวแล้ว ไอ้โจ ไอ้จี้เนี่ย จี้นี่ 11 ปีเอาหาง เมื่อกี้ 10 หรือ 11 11 ปีนี่นะครับ 11 ปี ยังมาอีก 2-3 ปีก็จะเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วครับ พ่อแม่อาศัยได้ ก็สิโคนไปจั่งซี้ละ อ้ายน้องซอยกัน มาแต่ก่อนผมเหมือนเนี่ย เพิ่นก็มาเฮ็ดซอยอ้ายนะครับ อ้ายมันก็สวน อันนี้สวนไอ้ปุ๋ย อันนั้นสิเป็นสวนไอ้เวียดนะครับ ไอ้เวียด นำแม่ อ้ายน้อย อันนี้มันมีครอบครัวแล้วมันสิมาเฮ็ดต่างหากพุ่น ไอ้ปุ๋ยมันมาเฮ็ด ก็สิคนไว้หม่องพุ่นนะครับเนี่ย เอาหัวแต่แล้วเวียกเนาะ ท่านว่าแลกมาส่งน้ำ
เขาเจ้าลืมมาน้ำมา
เอาน้ำมา เอาน้องผางคน
สิได้เด้
บรรยากาศดีนะครับพี่น้องมื้อนี้ ยามมื้อเช้าหนาว สวยมากอะ อุ่นๆ นะครับพี่น้อง เพราะเฮ็ดเวียกดีอย่างเงี้ย มันเหมาะสำหรับการเฮ็ดเวียกสวน บ่ฮ้อน เหี่ยบ่ออก ลมวีวีวีดี ต้องไปเบิ่งสวนทางพุ่นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดก่อน ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งมันสิ มือไว้ใส่ เอาแล้วเหรอบ่เวียด เอาไปปั่นพุ่นบ่ เอาไปพุ่นบ่ ให้อ้ายจมซอยบ่ จะแล้วปั่นให้พุ่นบ่ ให้พัง อ้ายสิเอาซอยน้อง
มึงจะเอาในปั่นกูตีหน่อย
เออ โจมไปปั่นข้าวคุณแม่ เออ มันยังไม่ได้ปั่น
อ่ะ ไปไป ไอ้ไปซอยน้องนะครับ ไป ให้น้องพังมือกล้องให้ คนเราไป สวนเราก็สุดพุ่นล่ะครับพี่น้องสวนเรา เดือน3เดือน4จักสิแล้วบ่แล้ว
มาแล้ว
เดือน4ก็จะเป็น อันดอกน้ำคำนั่งครับ เราก็สิได้มาอีกเทื่อนึง
วันนี้เราก็ยกอันปั่นไป อยู่สวน อันนี้จะเป็นสวนข้าวปุ๋ยเป็นสวนของ ข้าวปุ๋ยอ้ายของน้องฟาง
เอาไว้ข้างในมาเยอะ
อันนี้จะเป็นสวนเพื่อนอยู่พุ่นฝั่งพุ่นจะเป็นสวน
มีดเท่าเลยมีดเท่าเลยเอาไปฟันบ่
น้องผาง เอาไปปลาถือเกือบไหม
โอ้ยชูรอนะ
ยังไง
ถือเกือบไหม
เดี๋ยวเฮ็ดแล้วค่อยมาซอย มันแล้วที่ละนั่น
นั่นนะไว้ให้อ้ายถือเกือบมา ถือเกือบแล้วอยู่ล่อมานึกแล้วเจ้า
สิได้ปั้นพื้น
คอยได้นะมันตกเลยนะมันบุ้มนะ
ไม่จม
มันไปช่วยเขานะ มันน้องมีดนะน้องมีดนั่น ว่าแล้วบ่เชื่อ มันก็บุ้มละ เห็ดหยังก็เห็ดบ่ค่อยมันก็บุ้ม ค่อยๆเห็ดแน่เห็ดหยังก็เห็ดแห้งหลายมันก็ได้ใส่เทื่อเดียวมันก็เลย
เอาได้ยาวบ่
นะ คือบ่หามไปรถ บ่หามไปรถ
ทำเนาะ ให้มันได้ไหม
หามไปเอาน้องที่ยูรอบไปให้ดอก โอ้ จับน้ำไม้ดีๆแน่ <laughs> ตอนนี้ก็ยกมาอันนี้ยกอันนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือบ่ได้เอาใส่ล่อไอ้มาดกับ มาเวียดบ่ชีบ่โช
เงือแดงเลยน้องไก่ได้บุญอ่ะ
แม่นอยู่พูดน่ะ
อยากพูดเลย
ยกมา อันนี้ก็จะเป็นกองมันที่เราจะปั่น
เนี่ย
หลายแฮง
ห่วย ดีว่าสองตัน
กว่าเก่าเนาะเจ้าเนาะ สิบ่ฮอด30พุ่นเนาะเจ้าเนาะ
หัวใหญ่เลยพี่น้องพี่ มันอีแบม อ่ะ หัวใหญ่
หัวใหญ่แฮงสิบ่ได้ฮอด30พุ่นว่าจิ
30เนาะ ป้วนน่ะ30เป่าพุ่นละนี่
ประมาณ30พุ่นแหละ
ในแท้เกิดดุมจั่ว เกือบสตาร์ทได้เนี่ย
เออ
เอาคนแล้วมันมาเวียด
คนแล้วเราไว้หน่อย
แล้วมาแล้ว
เร็วมาแล้วเขาจะกดเพิ่มบ่
คนบ่ มันยังไง
กดเพิ่มหรือไปซอยปุ๋ย
มาคนเพิ่มก็ได้
ฮะ
ฐานฮือมัน
หาคือมันมาเด้11 โมงคือมันน้ำปุ๋ย
โอ้เขาซุ่มนี่เขาจีนั่น
แม่นวันจ้างเด้มันนี่เขา มันจ้างผู้ละบัตรเด้
มาเติมเงิน
<laughs>
มันก็ไปซอยอ้ายเห็นแล้วไป
แม่นแต่ช่วยเลย
เขาสิว่าให้ อันว่าผู้ละบัตรก็ไป เขาสิเฮ็ดก็ได้ดอก ในสวนนี้แช่เป็นไง
ถังพุ่น ความห้วยนี่ไปผ่านหลายสวนเด้ไปฮอดสวนที่แซ่อยู่ในพุ่น
ไก่โอ้อะไอ้เคยเห็น
ไม่เคยเห็นปะ
เคยเห็น อ่ะ
ถ้าจะกดต่อไปหน่อย
ฮะบ่
กดต่อปะ
ต้นมันก็ได้
ซอยมันเน่นเห็ดคนเดียว อีตนมัน
มันเฮามาเก็บของโฮมกันบ่ มันอันนั้นน่ะมึง
เพราะว่านี่ไปซอยพวกนี้ไปซอยเขาแล้วก็เฮาสองคนกัน
ได้
เก็บมันลำมันนี่แบบมันไปใส่ไปว่าอยู่หันเด้
ไปเฮ้ยของมัน เอาแต่มันอีแบมไปไว้ก็ได้ดอก
ลำมัน อยู่ที่พ่อกูแล้ว เอาล่อไปอีกบ่
เอาไป
คนคือมัวนะคนละอันเนาะ
เฮ็ดแห้งไงได้ล่อได้มันคือหมดเด้อ
เนี่ยนี่ไปได้ยังได้เบิ่งมันยกเนี่ย กำลัง แห้งในเด็กหน่อยก็มีทาง วัยรุ่น วัยรุ่นขึ้นไม่เลือดร้อน เอาไปเถียงหน้าคำบ่
นี่ละเอียด ละเอียด มันปนกัน
ตาที่
นี่แล้วนี่นี่โมเมนต์
นั่งเบิ่งออกยืนบ่
มึงออก นี่โมเมนต์
ตาอันที่ที่ตัว
ค่อยๆนี่เด้อ
มึงเด้อฟังแค่อายไปมึงก็ <laughs> เลยน้อง <laughs> แค่อยู่เขาบ่ตีกันเนาะ อ้ายกับบ่ซ่าน้องนะครับ บ่ค่อยมีปัญหากันตามมุมมันอยู่
เป็นกองเป็นกองนี่ได้พันพันนี่แบบ
ได้สิหอบดอก
กองเป็นกองไว้
เนี่ย
มีแบบ
การว่าอีกมื้อนึงอะไรมันแห้งเนี่ย ความ พาไปรถแล้วพัง พาไปรถ เอาจัดกันสิคุณค่าทอเก่าหั่นตัวมันสิได้หอบ
เข้าใจแต่ว่าอันนี้มันยุ่งโพด
อ๋อ
ได้
โอเคโอเค ได้ได้ได้
ลำน้อยนี่ก็ได้
ได้เบิดนั่นแหละ หาดินซุ่ม พุ่นนะครับ
คนเดียวเดี๋ยวเฮ็ดคนเดียว
ที่ผู้อยู่ฝั่งพุ่นน้องเขาสิไปซอย ของเฮาเสร็จแล้วเพิ่นว่า บักอ้ายน้อยเพิ่นว่าบ่เปลี่ยน เออบ่กวนอีกว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเป็นผู้เฮ็ดเนาะ เพิ่นว่าบ่กวนเพิ่นถ้าปั้นเทื่อเดียวนะครับ เฮาก็ เอาน้ำมันเข้าห่มประมาณสิแห้งครับพี่น้อง คนแต่มื้อวานนี่ มื้อคำนางอยู่ ยายสิหอบดอก
น้องหอบเองก็ได้
เขาสิหอบน้ำมันไปไว้
ตอนนี้ไอ้มาร์ทก็สิหอบลำมันไป วางไว้ใกล้รถเพราะว่าแมลง ไอ้ปุ๋ยเราจะเอามันไปขายก็คือจะเอาเมื่อบ้านเลย เมื่อปะไว้อยู่บ้านเพราะว่าอยู่นี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันเหี่ยวมันแห้ง อีกอย่างก็ย่านนั้น คนหลัก เพราะว่าเขาเห็นหัวมันใหญ่ย่านเขาลัก ก็คือต้องหอบมาบ้าน หอบไว้บ้าน ไอ้มาดเราก็หอบไปแล้ว ถ้าบ่หอบมาไว้ก็ เขาเจ้าจะหลักเพราะว่ามันก็ ลัก เอาไว้หันแหละไอ้ เอาไว้หันแหละ
ปลูกยางปลูกกันก็ดีเนาะทางเนาะ
แม่น.
เฮ็ดสวนบักขามเฮ็ด
คือสิงามคักเนาะน้องว่า
เก็บเงินก่อนเนาะ ค่อยมาปลูก ปลูกบักขาม ปลูกบักส้มโอ ปลูกพันธุ์ ให้มันมีกินทุกอย่างแหม แล้วกินเฮาก็ขายให้พี่น้องโน่นนี่ พี่น้องว่าคือบ่ โน่นนี่ เอาแต่โน่นนี่ก็พอแล้วนี่เนาะ
แม่น
ปลูกบักขาม ปลูกบักม่วง ปลูกบักลำไย ที่มันง่ายๆ นะ ปลูกเงาะ ปลูกทุเรียน ทุเรียนสิดูแลยากแหน่จักหน่อยครับ ทุเรียนสิดูแลยากแหน่จักหน่อย ปลูกยางแหน่
แม่น เลือกเอา
เอาไว้อย่างนี้ก็แห้ง
แม่น ตัวที่ยังก้นบ่เบิดก็ยังหลายอยู่เด้ พันธุ์นี้แบบนี้
เฮ็ดของอย่างนี้ก็ได้
เด็กน้อยเห็นปะ แม่น
มีผู้ใหญ่มาคุ้มเลย
เด็กน้อยเนาะ บ่บอกเขาก็ยังไม่เห็นเนาะ เด็กน้อย อันนี้แบบเบิดแล้วนะ
ดีบ่แห้งแล้ว มันจะกองฟัง
มันก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็อยู่หั่น ก็อยู่หั่น
กองไม่ได้
เดี๋ยวน้องฟางขอตัวกองลำมันไอ้มัด แล้วก็สิขนลำมัน ตอนนี้น้องฟางกับไอ้มัดก็เดินทางกลับบ้าน หลังจากขนลำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วสิกลับไปหาซันวา เพราะว่าซันวาอยู่กับอีแม่ อีแม่เราก็มีเวียกอยู่ ก็เลยพากันพาวกลับ เป็นจั่งใด เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
โอ้โห เปลี่ยน
ดีแต่มันบ่หนาว
เขากวากมันไหมพี่เงิน
เขากำลังเตะลำเตะมันอยู่ เวียดละพันมัน เวียดพันมันกับเขาโจ้จีนละเตะมัน ประมาณเที่ยงครึ่งเขาก็หอบแล้วเขาก็เมือแล้ว
หอบมื้อเดียวเนาะ
แม่น ตอนแลงเขาจะเอาไปขายนะ เดินทางกลับบ้าน
ไปสวนเขาน้ำตาลข้างใน
ก็อยู่เนอะใกล้สวนกุหลาบพุ่นแหละ เข้าไปในในอีก สวนใน
มันสิให้มื้อนี้บ่
ใคร
ให้กวน
บ่ดอกติมันบ่อื่นพุ่นบ่
มื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้วะ สิขายมื้อนี้แม่นบ่
วันจันทร์มื้อวันหยัง
เพราะว่าเพิ่นปั่นนี่ มันก็ได้สี่แดดเป็นไง
โอ้เราก็ขี้เกียจนะ
ทำผุยหกแดดอันนี้
เออก็สิกันอยู่ ค่าแรงมันบ่ เนี่ยทางบ่เข้านะครับ
ทางเข้า
อิหยังเจ๊
กินชม
นาวบ่ นาวเฮาบ่
ว้าว
หนึ่งเขา
เอาพาน้ำมาอัดเอา
ลมแห้งๆครับพี่น้องยามมื้อแลง แล้วก็เพิ่ง
แรงมากลม
อาบน้ำแล้วนะครับนี่อาบน้ำแล้ว ฟืนก็บ่อึดบ่อยาก เขาก็ มีแต่ข้าว สารบ่พังข้าวเย็นบ่มีบ่ นิดหน่อยเขากินเบิดแล้วนะ หิวข้าว แล้วแต่สวนมันครับ ผมสิพาพี่น้องเลาะเบิ่ง บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ชาวบ้านก็เริ่ม เข้าบ้านแล้วนะครับ บางส่วนก็ ยังอยู่ไร่อยู่ ตรงนี้เป็น กกน้ำนมเก่านะครับตรงนี้ มันจะตัดออก เพิ่งตัดออก ซอยนี้ก็ เป็นซอยออก หน้าถนนนะครับหน้าบ้านนาฮี ผมสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งสวน <laughs> ไหนกูสาวน้อย <laughs> ตอนเด็กหน่อยเขาก็ ที่สวนผักนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศ นี่มันแรกคือสวนผัก บ้านนาฮีนะครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศสวยงามครับ มีโอกาสต้องมาให้ได้นะครับครั้งหนึ่งในชีวิต งามครับวิวงามวิวงาม ในสวนก็สิมี ยาสูบมีผักกาดมีผักบุ้ง ยาสูบก็ ที่ใส่สูบเองนะครับ ใส่สูบเองครับ สาวอาบน้ำนะครับ <laughs> อาบน้ำ น้องว่า <laughs> น้องว่าอาบน้ำเนาะ โอ้เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งมันหดน้ำผัก น้องว่า <laughs> หดสวนบ่ น้องว่ามันหดสวน นะพาไปเบิ่งผักน้องว่า โอ้
บ่ได้งามเลย
บ่ ก็งามเด้ล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อเดี๋ยวสวนน้ำเนี่ย ให้พี่เข้าไปให้
มาเลย
ไปเบิ่งเพิ่นหดสวนนะครับ หด เสาแรงบ่
พูดตอนแรก
คนตอนแรกว่า ผักงามนะครับพี่น้อง กินบ่ทันเนาะนี่เนาะ มันแก่ มันแก่นี่เอาเป็นแนวบ่น้อง
พระเจ้าจุงเอานี่
โอ้จงเอาแนวเนาะ
แม่น
หอมติดมือเลย หอมติดมือเลยนะครับ บรรยากาศมันนี่ค่อนข้างร่ม ตกยังมาเลี้ยงน้องเพิ่นก็ สิมาหดผัก
อันนี้ผักกระเจ้าอันนี้
บ่
แม่น
อ๋อหยุด ในผักน้องมีอันใดเนี่ย
อันนี้ ผักบัวนี่แล้วก็ผักสลัด
อ๋ออันนี้ เป็นของอีกเจ้านึงเนาะ
อันนี้ของเขาเจ้า เจ้าปลูกเอาแนวมัน
อืม
อันนั้นของเขาเจ้าทั้งหมดเลย
อืม เพิ่นแบ่งกันเฮ็ดนะครับพี่น้องบ่แม่นของเจ้าเดียว มีผักบัวนี่ก็เอาไปผัดแซ่บ ผัดใส่หมูครับแซ่บนี่ หอมบัว คุเดียวพอบ่
คนผู้เดียว หามน้ำไก่
โอ้ <laughs> โอ้ยอันนั้นก็มือกล้องคือกันตัวนี้ <laughs> อันนั้นครับมือกล้องฮะ
หาเรื่องดีเด้
อะ อันไหนล่ะ
ยังโดนบ่จังกลับ
ว่าสิมื้ออื่นนี่ล่ะว่าสิมื้ออื่นนี่ล่ะสิกลับ
กลับมื้ออื่นเลยว่ะ
แม่น
คือว่ายังคือว่าทานบุญบ้าน
เบิ่งก่อนอาจสิได้มามันมีงาน มันสิมางานแต่งทำนาง กับบุญเดือนสามจักบ่รู้ว่าบุญเดือนสามสิได้มาบ่ได้มาเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน
ยังเดือนปลาย
แม่น
ประมาณเดือนหน้าก็แม่นแหละ
นั่นเดือนสามก็สิเดือนหน้ามันกลางเดือนเนาะ
แม่น
น่าสิกลางเดือนแล้วครับ
ประมาณวันที่13
ครับขอบใจหลายๆเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
ครับ เดี๋ยวผมก็สิพาพี่น้องไปย่างเบิ่งเลาะต่อนะครับพี่น้อง น้องเขาอาจสิหดอีก โอ้นักเขาสิไปตักอยู่ พุ่นแล้วครับพี่น้อง สร้างน้อยพุ่นล่ะ นี่ก็เป็นชีวิตประจำวันนะครับของน้องเพิ่นแต่ละมื้อก็ ตักน้ำรดผักนะครับ มื้อนั้นมายามมื้อเช้ามื้อนี้ผมมาเบิ่งยามมื้อแลงครับ นั่น มาฮอดทางมันยังมาฮอดนี่นะครับ ตะเว็นกำลังสิตกดิน สวนข้าวโพดนะ โอ้น้องเขา ตักน้ำมารดผักนะครับพี่น้องมันเป็นไกลๆได้พุ่นน่ะ เป็นบ่อน้ำ กลางนะครับพี่น้อง ชาวบ้านก็สามารถใช้ได้เบิดทุกคนนะครับ เดี๋ยวย่างไป หน้าพี่อีก ถ้าหมู่บ้านนาฮี เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวผมว่าก็น่าสนนะครับพี่น้อง เป็นหมู่บ้านที่สวยงามนะพี่น้อง ก็คือ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกข้าวโพดปลูกสาลีนะครับ ปลูกถั่วปลูกแตงยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าไทบ้านก็มาขาย เป็นตาเบิ่งตาเบิ่งเด้ครับพี่น้อง ผมก็เก็บภาพบรรยากาศบ่ได้เบิดดอกผมก็ สิพยายาม ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นหลายที่สุดนะครับสุดความสามารถผมนั่นล่ะ <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อครับ พี่น้อง ข้าวโพดก็งามดินเพิ่นงามนะครับปุ๋ยก็บ่เท่าใดดอกนี่เขียวงามเพราะว่า มันเกิดจาก ตัวควายนะครับขี้ใส่เป็ด ขี้เป็ดขี้ไก่เนี่ย <laughs> ขี้เป็ดขี้ไก่เนี่ย ขี้เป็ดขี้ไก่เนี่ย โอ้ยเป็นกก พร้าวเก่า หมกม่วงเป็นดอกแล้ว โอ้บักทันมันเป็นดอกดกครับ บักน้ำนม โอ้แถวนี้สิมีบักน้ำนมหลาย <laughs> กันก็อาบน้ำหาบน้ำไปรดผักคือกัน <laughs> อันนี้ นั่นเห็นบ่ <laughs> ยามมื้อแลงก็จะได้บรรยากาศจั่งซี้ล่ะ <laughs> ใช่บ่ เขาได้ให้บ่ <laughs> เลาะบ้านครับ โจ้ โอ้ บ่าวโจ้มันจะเข้าบ้านนะครับบ่าวโจ้เนี่ย บ่าวโจ้มันจะเข้าบ้าน บ่าวโจ้สนอก
ไปแล้ววันนี้
ไป เดี๋ยวอีแตกน้ำมันครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำเช่บ่ บ้านไปไส ตอนนี้ผมก็ฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอตัวขึ้นเฮือนก่อนนะครับ น้องคำผางนำหาแล้ว ผมลงไปถ่ายคลิป ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชมคลิปจนจบนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ มาพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ